ว่ากันว่านะครับตัวของไมโตะไกเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากกว่าตัวของฮาชิรามะเป็นหลายร้อยเท่าเฮ้ยฮาชิรามะมันเทพเจ้าแห่งนินจาเลยนะ ครับสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของไมโตะไกแล้วก็ตัวของฮาชิรามะนะครับโดยวันนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้มี request มาจากน้องคนหนึ่งครับจาก YouTube นะครับ on YouTube เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะครับเขาเนี่ยก็ขอมาว่านะครับ
พี่ครับพี่ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าไมโตะไกเนี่ยกับฮาชิรามะใครมันเก่งกว่ากันนั่นนะพี่ทำให้หน่อยครับนะ
โอเคนะครับผมในเมื่อน้องๆเนี่ยขอมาแล้วนะครับเราเนี่ยมีหรือจะขัดนะครับช่วงนี้นะครับก็บอกเลยว่าอยู่ในประเด็นของวันพีซและนารูโตะนี่เยอะมากเลยนะครับซึ่งเป็นคำขอที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนๆของทางนารูโตะนะครับหรือทางวันพีซนะครับตรงนี้นะครับเราเนี่ยก็ไม่หลุดประเด็นเลยครับช่วงนี้อยู่ใน2ประเด็นนี้2เรื่องนี้เท่านั้นเลยนะครับช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะครับ2เรื่องนี้ที่ขอมานะและก็อย่างที่บอกนะครับว่า2ตัวละครเนี่ยนะครับเป็นตัวละครในเรื่องเรื่องเดียวกันนะครับซึ่งมันสามารถวิเคราะห์ได้โดยตรงจากอนิเมะและมังงะที่มีโผล่มาให้เห็นเลยนะครับว่าระดับพลังเนี่ยมันระดับไหนนะครับโดยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง scope scale พลังมาเลยก็ได้นะครับตรงนี้เนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นยังไงใครเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่ากันในช่วงไหนนะครับผมนะฮะในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่4ครับผมสงครามนินจานะครับผมตรงนี้นะครับตัวไกเนี่ยตัวของฮาชิรามะเนี่ยนะครับได้เข้าปะทะกับตัวของมาดาระนะครับซึ่ง2คนนี้นะครับแน่นอนว่านะครับมาดาระในช่วงแรกเนี่ยตัวของฮาชิรามะเนี่ยยังสามารถสู้ได้นะครับแต่พอมาดาระได้เป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ของ10หางปุ๊บนะครับผมจักระหรือพลังเนี่ยก็อย่างมหาศาลเลยนะครับเรียกได้ว่าตัวของฮาชิรามะเนี่ยถูกชิงเซลล์ไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็เลยไปเป็นพลังให้กับตัวของมาดาระนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมาดาระเนี่ยก็ได้อัปเกรดพลังตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าเหนือตัวฮาชิรามะไปแล้วนะฮะตรงนี้โดยถ้าหากเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วนะครับตัวไกเนี่ยตอนที่เปิดประตูด่านที่8หรือด่านสุดท้ายของเขานะครับเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นการทุ่มพลังสุดตัวของเขานะครับซึ่งทำให้เกิดพลังเนี่ยขุมพลังมหาศาลอย่างมากมาดาระเนี่ยถึงกับกล่าวชมเลยว่าไกเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเท่าที่เขาเคยเจอมานะครับและเป็นคนที่เขายอมรับเลยก็ว่าได้นะครับในการปะทะกันของไกกับตัวมาดาระนะครับเรียกได้ว่านะครับตัวมาดาระเนี่ยตามความเร็วของไกไม่ทันในช่วงขณะหนึ่งนะครับในช่วงที่ไกเนี่ยเปิดประตูช่วงแรกๆนะครับเรียกได้ว่านะครับพลังของเขาเนี่ยมาเต็มสูบเลยนะครับมาดาระนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับรับแต่การโจมตีเพียงอย่างเดียวนะครับแตกต่างจากตัวของฮาชิรามะนะครับฮาชิรามะเนี่ยแค่ร่างที่ชิงเซลล์เนื้อเยื่อไปก็สู้ไม่ได้แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้ว่าฮาชิรามะเนี่ยสู้มาดาระไม่ได้หรอกนะครับจริงๆก็มีเล่ห์เหลี่ยมกันในการต่อสู้กันเยอะแยะไปนะครับซึ่งตัวของมาดาระเนี่ยที่เขาอยากสู้กับไกเพราะว่าเนี่ยพลังของไกเนี่ยมันเร่งจนถึงขีดสุดและแลกเอาด้วยความตายของเขานั่นเองนะครับก็คือนะครับไกเนี่ยทุ่มเทเปิดประตูด่านที่8เนี่ยก็คือแลกด้วยชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งมาดาระเนี่ยเขาต้องยอมรับนะครับว่าไกเนี่ยยอมที่จะแลกชีวิตเพื่อสู้กับเขานะครับเพราะงั้นนะครับตัวของมาดาระเนี่ยเลยให้เกียรติไกโดยการรับการโจมตีของไกนะครับตัดมาที่ฝั่งของฮาชิรามะนะครับฮาชิรามะเนี่ยใช้ทุกวิชาแล้วนะครับมันจะเป็นโหมดเซนของเขานะครับคือเขาเร่งพลังจนถึงขีดสุดแล้วนะครับแต่ก็เรียกได้ว่านะครับสู้ตัวของ มาดาระไม่ได้เลยไม่เชิงสู้หรอกครับมันเล่นเหลี่ยมอ่ะมันเล่นมาชิงพลังครับผมตรงนั้นอ่ะแต่ก็ถ้าหากเกิดการปะทะกันระหว่างฮาชิรามะร่างเซียนนะครับกับมาดาระร่างสถิต10หางนะครับผมก็คิดว่านะครับตัวของฮาชิรามะเนี่ยก็อาจจะพอต้านไว้ได้นะครับแน่นอนนะครับต้องบอกว่าต้านนะครับซึ่งไม่สามารถสู้ได้อยู่แล้วครับตัวของมาดาระร่าง40หางเนี่ยเรียกได้ว่านะครับครบเครื่องเลยนะครับเป็นฐานรากจักระทั้งมวลเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวของมาดาระร่าง40หางเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างแล้วนะครับเป็นนิรันดร์เลยนะฮะแต่การที่ไกเนี่ยต่อสู้กับมาดาระแล้วทุกคนเนี่ยให้ท้ายไกนะครับสนับสนุนไกก็เพราะว่านะครับทุกคนเนี่ยคิดว่าไกเนี่ยสามารถปิดฉากมาดาระได้เร็วมากที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าพลังของไกเนี่ยเหนือกว่ามาดาระในช่วงเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้เหนือกว่ามากนะครับคือแป๊บเดียวอ่ะนะครับผมเร่งพลังให้เหนือกว่าแป๊บเดียวแต่มันแลกด้วยชีวิตไงนะครับทุกคนนะตรงนี้เลยมันก็เป็นพลังที่ค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะครับแต่ว่าแป๊บเดียวนะอย่างที่บอกไปเลยนะฮะและถ้าหากเปรียบเทียบไกกับฮาชิรามะนะครับผมคิดว่านะครับพลังของไกขั้นสุดยอดในการเปิดประตูด่านที่8เนี่ยผมคิดว่านะสามารถเอาชนะฮาชิรามะได้นะครับแต่ต้องเร็วนะครับถ้าหากช้าแล้วก็โดนฮาชิรามะปิดคืนนะครับเรียบร้อยเลยนะครับซึ่งการที่ฮาชิรามะเนี่ยจะชนะด่านที่8ของไกได้นะครับคือเขาต้องถ่วงเวลาแล้วเล่นเหลี่ยมนะครับหนีบ้างอะไรบ้างหลบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะสามารถสู้ตัวของไกได้นะครับแต่ถ้าเป็นการรับการโจมตีแบบมาดาระแล้วก็นะครับตายแน่นอนนะฮะย้ำเลยนะครับว่าตายแน่นอนนะครับซึ่งพลังของไกนั้นมีมากอย่างมากเลยแล้วแหละครับผมนะฮะเรียกได้ว่านะครับมาดาระนี่คือเกือบขาดไป1ซี่ครับทุกคนนะฮะเป็นรูไปเลยทีนึงนะครับโคตรจะรุนแรงนะครับพลังในการโจมตีของไกนะถ้าหากจะสรุปจริงๆแล้วนะครับว่า2คนเนี่ยใครจะชนะนะครับคือการแพ้การชนะเนี่ยมันมี2มุมมองครับมุมมองแรกเลยก็คือไกเนี่ยต้องปิดตัวฮาชิรามะได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือปิดการโจมตีให้ได้เร็วที่สุดนะครับก่อนที่ประตูด่านที่8ตัวเองเนี่ยจะหมดเวลาลงนะครับส่วนฮาชิรามะนะครับถ้าจะชนะไกได้จริงๆก็คือต้องหลบหลีกหรือว่าต้องทำยังไงกับไกก็ได้ขอให้ไกเนี่ยหมดเวลานั่นเองนะครับผมในการใช้ประตูด่านที่8นะครับแล้วฮาชิรามะเนี่ยก็จะสวนทำให้ไกตายไปเลยนะครับตรงนี้นะครับสามารถทำได้นะครับเป็น2แง่2มุมในการสู้กันนะครับของ2ตัวละครนี้นะครับแต่ซึ่งของตัวมันละเนี่ยเขายอมรับที่จะรับ damage จากไกนะครับตรงนั้นนะคือเขาไม่หลบเลยนะฮะเต็มใจรับ damage นั่นเองตรงนี้นะฮะทุกคนเนี่ยเราก็ต้องมอง2แบบ2มุมนะครับอย่างที่บอกนะครับผลมันเนี่ยก็คือมี2แง่2มุมอ่ะเอาง่ายๆคือถ้าเวลาหมดเนี่ยไกก็แพ้ส่วนถ้าไกปิดฉากได้ก่อนเนี่ยไกก็ชนะนะครับแบบนี้เลยนะครับผลก็คือแบบนี้เลยนะและถ้าหากใครนะครับมีผลการวิเคราะห์การต่อสู้เนี่ยที่แตกต่างจากพี่เนี่ยยังไงก็สามารถเม้นกันได้เลยนะครับซึ่งเป็นความรู้กันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็แลกเปลี่ยนความสนุกซึ่งกันและกันนะครับกรุณาเม้นด้วยความสุภาพด้วยนะครับทุกคนนะฮะสิ่งที่พี่ทำให้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์จากเมะและมังงะทั้งหมดเลยนะครับโดยไม่มีการเอี่ยวจากเว็บเลยนะครับทุกคนนะฮะถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกระทืบติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเอเวอร์เทนเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย